ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2802 สวรรค์ชั้นที่ 33 แขนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ของกุยซีแต่ละข้างถืออาวุธ ซึ่งทั้งหมดล้วนถูกตีขึ้นจากวัสดุศักดิ์สิทธิ์สสารที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทพเจ้าเป็นหนึ่งใน10สสารสำคัญที่สุดในจักรวาล หนึ่งในนั้นมีรูปร่างคล้ายกระบี่โค้งและวงล้อจันทร์ ยาว100 ฟุต ดุจดังดวงจันทร์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า มันส่องแสงไปไกลถึง 30,000 ลี้เผชิญหน้ากับกระบี่ทรงพลังของชื่อเหยา ปัง อาวุธทั้งสองปะทะกันและพลังแห่งความโหดร้ายก็พุ่งพล่านออกมา แขนอีกข้างหนึ่งของกุยซีเหวี่ยงออกไปหอกสีทองแดงแทงทะลุโลกเทพของจือเหยาและตรงไปยังกายเทพของนาง ที่ปลายหอกนั้นเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมาเป็นเส้นบางๆร้อนจัด เมื่อพูดถึงโลกแห่งเทพเจ้าโลกแห่งเทพเจ้าของกุยซีนั้นทั้งขนาดและความเข้มข้นเหนือกว่าของชือเหยาซึ่งเพิ่งจะบรรลุถึงระดับเทพกลางอย่างเห็นได้ชัด ฟุบ ดอกบัวกาลเวลาและมิติโกลาหลเบ่งบานและกลายเป็นดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ขนาดหลายสิบฟุต พลังแห่งความโกลาหลพุ่งพล่านและพลังแห่งห้วงมิติล้นทะลักออกมา หอกสีทองแดงพุ่งเข้าใส่ดอกบัวกาลและมิติโกลาหลทันใดนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นราวกับฟ้าร้องศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งกาลเวลาและมิติปั่นป่วนและทั้งสองก็กระเด็นถอยหลังไป เทพระดับสูงก็ไม่เห็นจะมีอะไร เชื่อเหยาบินไปยังใจกลางดอกบัวกาลเวลาและมิติโกลาหล กลีบดอกบัวพลิ้วไหวไปตามสายน้ำตกหมอกอันวุ่นวายทำให้ใบหน้างดงามไร้ทิฏฐิของนางดูราวกับนางฟ้า ปรากฏและหายไปสลับกันไป กุยซีก้มศีรษะลงและเหลือบมองอาวุธรูปกระบี่โค้งในมือของเขา มีรอยแตกตื้นๆปรากฏขึ้นที่คมมีด นักรบผู้ถูกสร้างขึ้นมาจากพลังของเทพเจ้าไม่สามารถต้านทานการโจมตีจากกระบี่หยดโลหิตได้ ด้วยพละกำลังของเจ้าเจ้ากล้ากล่าวอ้างว่าต้องการจะฆ่าข้าหรือชื่อเหยามันจึงไร้สาระเหมือนกับเด็กๆเจ้ายังห่างไกลนัก เลือดไหลเป็นเส้นปรากฏขึ้นที่หน้าอกและท้องของกุยซีและมีช่องเปิดคล้ายปากแนวตั้งเปิดออกภายในช่องเปิดนั้นลำแสงพลังศักดิ์สิทธิ์สีแดงเข้มพุ่งออกมา ฟุ้ง ทันทีที่ลำแสงพลังศักดิ์สิทธิ์มาถึงขอบของดอกบัวกาลเวลาและมิติโกลาหล มันก็ถูกกระทบโดยพลังแห่งมิติอันทรงพลังมันเปลี่ยนทิศทางและบินวนรอบดอกบัวไม่สามารถทะลุเข้าไปภายในดอกบัวได้ ในทะเลแห่งพลังปราณของเทพเจ้ามีเพียงการฝึกฝนของชื่อเหยา ผนวกกับสมบัติของดอกบัวกาลเวลาและมิติโกลาหลเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงห้วงมิติได้ ในดอกบัวแห่งกาลเวลาและมิติโกลาหล กระบี่หยดโลหิตลอยอยู่ในศีรษะของชื่อเหยาแขนเรียวบางดุจหยกของนางกางออกและรอบๆร่างกายบอบบางของนางถูกปกคลุมไปด้วยหมอกกาลเวลาและมิติบางครั้งก็ยืดออกบางครั้งก็หดตัวลง ฟุ่ง จุดแสงสว่าง 33 จุดเรียงตัวกันเป็นรูปกลุ่มดาวเทพเจ้าแห่งดวงดาวแสงสว่างนั้นเจิดจ้ามากจนทำให้กุยซีแทบจะลืมตาไม่ขึ้น จุดแสงและเส้นแสงทั้งหมดประสานกันเป็นภาพลักษณ์อันไร้ทิฏฐิของจักรพรรดิหญิงชิวเหยา สวยงามแต่กลับหนาวเย็น นี่มันเป็นไปได้ยังไง เสี่ยวเฮยตกตะลึงและเอ่ยประโยคนี้ออกมา กุยซีรู้สึกประหลาดใจอย่างมากและกล่าวว่า บัลลังก์เทพดวงดาวทำไมเจ้าถึงพกบัลลังก์เทพดวงดาวติดตัวมาด้วย โดยทั่วไปแล้วในขณะที่เทพเจ้าที่แท้จริงได้กลายเป็นเทพเจ้าเขาจะสามารถรวมพลังวิญญาณดวงดาวของตนเองได้ บัลลังก์เทพดวงดาวเป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะ รัศมีแห่งดวงดาวส่องประกายไปทั่วจักรวาล เปรียบเสมือนการประกาศให้จักรวาลทั้งหมดรู้ว่าบุคคลนั้นได้เข้าสู่แดนเทพและกลายเป็นผู้ดำรงอยู่สูงสุดที่มองลงมายังสวรรค์และโลก บัลลังก์เทพวิญญาณดวงดาวส่วนใหญ่ลอยอยู่ณสถานที่ที่เหล่าเทพอาศัยและฝึกฝน พวกมันสามารถเก็บพลังศักดิ์สิทธิ์และยังสามารถแกะสลักลวดลายศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่โดยรอบได้เชื่อมต่อกับเส้นทางแห่งจักรวาลและสร้างรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ได้อีกด้วย บัลลังก์เทพวิญญาณดวงดาวเป็นรากฐานและรังของเหล่าเทพมันมีความได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านเมื่อเทพองค์อื่นมาโจมตีมันสามารถระเบิดพลังโจมตีได้เป็น2เท่าหรือหลายเท่าตัว เช่นเดียวกับถ้าอยู่ในโลกคุนหลุนชีเหยาจะได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านด้วยพรจากบัลลังก์เทพดวงดาวการเอาชนะกุยซีจึงง่ายขึ้นมาก สำหรับโลกระดับสูงบัลลังก์เทพวิญญาณดวงดาวเปรียบเสมือนโล่ป้องกันซึ่งสามารถต้านทานการโจมตีจากดวงดาวหรือดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชนเข้ามาได้และมีผลในการปกป้องคุ้มครอง แน่นอนว่าเทพเจ้าก็สามารถพกดาวเคราะห์ศักดิ์สิทธิ์ไปกับตนได้เช่นกันแต่สิ่งนี้ไร้ความหมายโดยสิ้นเชิงและเป็นภาระ เช่นเดียวกับในโลกมนุษย์มนุษย์มักพกพาบ้านที่แข็งแกร่งราวกับป้อมปราการซึ่งเต็มไปด้วยอาวุธติดตัวไปด้วยเสมอ และถ้าเราแบกมันไม่ได้ เราจะควรทำอย่างไรสร้างรถที่ใหญ่พอซื้อม้าให้มากพอและสร้างถนนที่กว้างมากพอที่จะขนมันไปได้ มันคือภาระยิ่งไปกว่านั้นไม่มีทางที่จะซ่อนตัวได้เลยและเราจะถูกศัตรูเปิดเผยได้ทุกเมื่อ ชื่อเหยาสามารถพกพาดาวเคราะห์ศักดิ์สิทธิ์33ดวงติดตัวไปด้วยโดยไม่ต้องเปล่งลมหายใจออกมาเห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะนางเชี่ยวชาญ ดอกบัวกาลมิติโกลาหลแล้วอย่างไรก็ตามแม้จะเป็นเช่นนั้นหากบัลลังก์เทพวิญญาณดวงดาวไม่ได้ประสานเข้ากับห้วงมิติโดยรอบและไม่ได้ปลุกพลังแห่งเส้นพลังจักรวาลมันก็ยังคงเป็นภาระที่ต้องแบก ตรงกันข้ามมันยังถูกทำลายได้ง่ายโดยศัตรูที่ทรงพลังอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เองกุยซีจึงรู้สึกประหลาดใจและงุนงง มีเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นเกิดขึ้น ฟุบฟุบ ดาวเคราะห์ศักดิ์สิทธิ์ทยอยเข้ามาในร่างของชื่อเหยาแล้วลงจอดบนจุดสำคัญ33จุดบนร่างกาย ตุ้ม นางก้าวเหยียบลงบนดอกบัวกาลมิติโกลาหลและเหนือศีรษะของนางภาพลวงตาของสวรรค์ชั้นที่33ก็ปรากฏขึ้น แต่ละชั้นเปรียบเสมือนพระราชวังอันศักดิ์สิทธิ์ในดินแดนเทพนิยายประดับประดาด้วยเสาและมังกรและชายคาที่ทอดยาวขึ้นสู่ท้องฟ้า มันอ่อนมากเหมือนจะสลายไปเมื่อลมพัด ดวงตาของเสี่ยวเฮยเบิกกว้างเขาขบฟันอยู่นานก่อนจะพูดว่านี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้วต้องไม่ใช่เรื่องจริงแน่ สวรรค์ชั้นที่33ชื่อเหยาฝึกฝนสวรรค์33ชั้นจริงเหรอ สวรรค์ชั้นที่33มีชื่อเสียงมากจนเป็นวิชาอันดับที่2ในคัมภีร์วิชาศักดิ์สิทธิ์ไท่อี ส่วนวิชาอันดับหนึ่งนั้นมีอยู่แต่ในตำนานและไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน อาจกล่าวได้ว่าสวรรค์33ชั้นคือวิชาอันทรงพลังอันดับหนึ่งของโลก บรรดาผู้ที่ฝึกฝนสวรรค์33ชั้นจะไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ในขั้นเดียวกันและอาจกลายเป็นผู้ปกครองจักรวาลในอนาคตได้ เป็นไปไม่ได้หลังจากราชาแห่งปัญญานิรันดร์กาล ไม่มีใครสามารถฝึกฝนสวรรค์33ชั้นได้สำเร็จ นางกลายเป็นคนที่สองต่อจากท่านราชาแห่งปัญญานิรันดร์กาลได้อย่างไร ในที่สุดกุยสีก็เข้าใจแล้วว่าทำไมชื่อเหยาถึงพกพลังเทพวิญญาณดวงดาวติดตัวไปด้วย ก่อนที่เขาจะตั้งตัวได้จากความตกใจชื่อเหยาซึ่งมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมากก็ได้ควบคุมกระบี่หยดโลหิตและฟาดฟันลงมาด้วยกระบี่นั้นแล้ว แสงกระบี่นั้นเปรียบเสมือนแม่น้ำโลหิตที่ไหลทะลักผ่านท้องฟ้าทำลายลำแสงพลังศักดิ์สิทธิ์สีแดงเข้มจนแตกเป็นเสี่ยงๆปัง กุยซีควบคุมอาวุธทั้ง4ชิ้นและต้านทานพวกมันไปพร้อมๆกัน อย่างไรก็ตามอาวุธทั้ง4ชิ้นระเบิดและกลายเป็นเศษโลหะตกลงบนพื้น แขนของกุยซีเต็มไปด้วยเลือดบาดแผลจากกระบี่แทงทะลุผิวหนังและทำลายกระดูก ชื่อเหยาเปรียบเสมือนเทพธิดาแห่งสงครามที่หาใครเปรียบได้ยาก เส้นผมทุกเส้นเปล่งประกายด้วยพลังเทพดวงตาของนางนั้นเจิดจรัสอย่างยิ่งนางเหวี่ยงกระบี่เล่มที่สองและฟันเฉียงด้วยความเร็วที่หาใครเทียบได้ยาก สีหน้าของกุยซีเปลี่ยนไปเขาชูมือทั้งสี่ขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกันและคำรามเสียงยาวออกมา โลกแห่งเทพมันกว้างใหญ่ไพศาลโดยไม่รู้ตัวนั้นหดตัวลงอย่างรวดเร็วและกลายเป็นรูปแบบเทพที่เป็นระเบียบหลายล้านรูปแบบซึ่งรวมตัวอยู่ระหว่างมือทั้งสี่เพื่อก่อตัวเป็นเกราะแสงที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง100 เมตร ตุ้ม กุยซีผู้ถือโล่แสงแห่งโลกเทพ ถูกกระบี่ฟันกระเด็นไปข้างหลังลอยไปไกลหลายร้อยลี้แต่ตอนนี้เขาได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของโลกแห่งเทพของชื่อเหยาอย่างสมบูรณ์แล้ว ชื่อเหยาเป็นคนเด็ดขาดและไร้ความปราณี จะไม่ปล่อยให้กุยซีได้พักหายใจเลยกระบี่เล่มที่3กระบี่เล่มที่4ฟาดฟันอย่างต่อเนื่องทำให้กุยซีทำได้เพียงตั้งรับและถอยหนี จักรพรรดิหญิงข้าพเจ้าเซียวเฮยมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือ เซียวเฮยเห็นจังหวะที่เหมาะสมจึงแปลงร่างเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์สีดำ ปรากฏขึ้นด้านหลังกุยซีเขาหยิบลูกปัดเย็นสีขาวออกมาด้วยมือขวาแล้วรวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์เพื่อฉีดเข้าไปในลูกปัดนั้น อยู่ซะ โลกแห่งน้ำแข็งและจิตวิญญาณจักรพรรดิของข้า บนลูกปัดสีขาวเย็นเยือกนั้นลวดลายศักดิ์สิทธิ์ระดับเทพได้ปรากฏขึ้นมากมายแปรเปลี่ยนเป็นโลกแห่งน้ำแข็งและหิมะดึงดูดกุยซีชื่อเหยาและป้าหลัวเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย สมรภูมิแห่งการต่อสู้อันศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันบนธารน้ำแข็งว่านหลี่ อากาศเย็นเยือกปะทะใบหน้าและหิมะก็ปลิวว่อนราวกับมีด แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน